ชื่อเบนนะคะ อายุ 31 ปีค่ะ โรคทางเพศสัมพันธ์ค่ะ หูดหงอนไก่ค่ะ รู้จักกับน้องค่ะ น้องพามารักษาที่นี่ค่ะ การรักษาโดยรวมมา 2 ครั้งแล้วเคยไปที่อื่นแล้วค่ะ แต่ว่ามาที่นี่ 2 ครั้งแล้วคุณหมอบอกว่าดีขึ้น มีนัดดูติดตามอาการอีกครั้งหนึ่งค่ะรอยโรคเริ่มน้อยลงแล้วค่ะ ก็กินวิตามินออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีค่ะ ลดความเครียดค่ะ ทางบุคลากรให้บริการเป็นกันเองค่ะ ไม่มีความเขินอายค่ะ แล้วก็เข้าใจคนไข้ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะแนะนำถ้าบางคนนะคะอายที่จะต้องไปรัฐบาลก็แนะนำให้มาคลินิกหมอบวริษาได้ค่ะ แนะนำการฝากครรภ์นะคะที่ หมอทรายเนาะจะมีการฝากครรภ์แบบเด็กแฝดสามารถหมอสามารถทำให้ได้ แล้วก็ฝากครรภ์เดียวปกติสามารถได้ แล้วก็โรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์หมอก็รักษาได้นะคะ แล้วก็มีตรวจมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ HPV ด้วยค่ะ
ชมคลิปดีๆของเราแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย